เอาละครับ คุณผู้ชม เอาเป็นไรเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชม มันมีแบบผจญภัยแบบหนึ่งนะ ที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ในเกมมินิ และผมก็ไม่รู้ว่าผมโชคดีหรือโชคร้าย ที่ได้แบบนี้มา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชม ผมไม่เฟกนะคุณผู้ชม มันเข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้เลย <laughs> แล้วผมจะเอาตัวรอดยังไงเนี่ย ดูสิ ทะเล โลกนี้มีแต่ทะเล คุณผู้ชมครับ คิดว่าผมควรทำไงดีเนี่ย ดูสิ ทะเลหมดทั้งแถบ คุณผู้ชมให้ผมทำไงดี โอ้ my god โอเค รู้ไหมสิ่งที่คุณตอนคุณเจอทำอย่างนี้คุณควรทำยังไง ลบแมปทิ้งไง เรียบร้อย ไปละ คลิปสั้นๆ ไม่ได้ใจความ ก็ขอให้โชคดีฝันดีกันละกันนะ